สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผัดหมี่โคราชกันนะคะ ใส่ชูรสรสดีค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ผัดกระเทียมหอมให้หอมค่ะ ใส่ชูรสรสดี น้ำตาล อุ้ย น้ำตาลเยอะไปหรือเปล่า พริกป่นค่ะ ขาดไม่ได้คือพริกป่นผัดหมี่โคราช นี่ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ จะเผ็ดนิดหนึ่ง มันหอย แล้วเราก็จะเติมมะขามเปียกไปนะคะ เมื่อกี้ต้มลงไปแล้วมันยังเหลือ ก้นๆอยู่ค่ะ เติมน้ำนิดหนึ่ง เสียดายมะขามค่ะ นี่จ้ะ เติมน้ำมะขามเปียก เติมทุกอย่าง ก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลา เนี่ยจ้ะ ก็จะได้ที่ นี่เราไม่มีเส้นหมี่โคราชนะคะ เราใช้เส้นหมี่ที่นี่ค่ะ แต่เราจะลวกก่อน เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ จะเข้าน้ำเข้าเนื้อ ก็จะให้มันกระจายไม่กระจายค่ะ ไม่กระจายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วค่ะ ก็แทนกันได้ค่ะ จริงๆมันต้องใช้เส้นโคราช มันถึงจะอร่อย หมูสามชั้น ไม่มีอะไรค่ะ เราไม่ได้ใส่น้ำส้ม แต่เราจะใส่น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวพอเราผัดได้ที่แล้วเราก็จะใส่ต้นหอม ถั่วงอกก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ผัดหมี่โคราชบ้านเองค่ะ เราอยากใส่ไข่ด้วยก็ได้นะคะ แต่นี้ยายว่าจะไม่ใส่ ถ้าโคราชขนาดแท้จะไม่ใส่ไข่ค่ะ ว่าจะไม่ใส่แต่เราก็เติมไปนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ให้มันดูน่ากินนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไปหน่อยนึง ใส่ไข่ใบเดียวค่ะ ยายจะไม่ค่อยชอบไข่เยอะ เราให้ไข่มันเป็น ไม่ต้องตีไข่มากมาย คล้ายๆผัดไทยนะคะ เราแค่ให้ไข่สุก นี่ค่ะ เราก็จะพับไปเลยนะคะ ไข่ก็น่าจะสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ต้นหอมกับถั่วงอกลงไปค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราชอบมากๆเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เยอะๆ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย น่ากินไหมคะ เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ